สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านครับมื้อนี้ครับบ่าวแต้มพารวยสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปติดตามตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อแดงเนาะครับเนาะพ่อแดงผีหัวขาดครับ เอฟ ซี ผีเจ้าที่โพนปวกครับ ขี่ผ้าแพรแดง เหาะไปเลยครับว่าซั่น เหาะไปเอาเลขอยู่กองสลากครับว่าซั่น อุ้ยคักแฮงครับ เอฟ ซี ครับไปเหยียบกองสลากไว้แล้วว่าซั่นผีปู่โพนปวกนั่นครับ สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อแดงครับงวดนี้ครับ ว่าสิให้รวยทั่วประเทศว่าซั่นครับสิเป็นตัวใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อแดงพร้อมๆกันเนาะครับเนาะก่อนสิไปก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับไปติดตามรับชมกับพ่อแดงพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
อืมพี่พี่พี่ครับเดี๋ยวให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนพี่ฝนมันก็ตกอีเนาะครับพ่อแดงเนาะปู่เพิ่นก็อยู่ทางพุ่นเนาะ
ครับ
อืมเป็นโพนบ่ครับพ่อแดงปู่เพิ่นนี่
ครับผม
เพิ่นมาแนวใดครับเว้าสู่ เอฟ ซีฟังหน่อยครับ
เพิ่น ลอยมาเลยแหล้ว มานั่งอยู่ หม้องกกขามครับ
ลอยมา
ครับ
เหาะมาน่ะเนาะครับเนาะอืมภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิว่าลอยมาก็ได้นี่ลอยคือลอยน้ำ
ครับ
<laughs> บ่แม่นเด้ครับเหาะมาน่ะนี่ต้นขามต้นนี้บ่พ่อแดงครับ
ครับผม
อืมเพิ่นมานั่งอยู่หั่นบ่ครับ
ครับ
โอ้ เพิ่นมาแนวใดอีกเพิ่นมาลอยมาหยัง
เพิ่นมาเข้ามาหาผม เข้ามาบ่ได้
เข้ามาบ่ได้เป็นหยังเพิ่นคือเข้ามาบ่ได้ครับ
ครับ เพิ่นควักเอาเลยว่ะ เพิ่นเข้ามาบ่ได้
เข้ามาในบ้านบ่ได้
ของมันแข็ง
โอ้ของแข็ง อืมของรักษาแข็ง
ครับ
ของแรงของแรง
ครับ
ของแรง
ครับผม
เนาะหันลิ้นจักหน่อยครับ จั่งใดอีกครับของแรงนี่
อั่น เพิ่นเข้ามาบ่ได้
ครับ
เพิ่นก็เลยควักเอา
ควักเอาเลย
ครับ เพิ่นก็เลยนั่งท่าผมอยู่กกขาม
อืม ครับ
เพิ่นว่าเข้าไปบ่ได้ว่าซั้น เพิ่นก็บอกผม
ครับ
ปู่ว่าเข้าบ่ได้ว่าซั้น
เสียงดังๆหน่อยพ่อแดง
เข้าบ่ได้ว่าซั้น
เข้าบ้านบ่ได้อืม
ครับ ของมันแข็ง
ของมันแข็งเนาะ
ปู่สิเบิ่งเอาอ้อมอ้อมแล้มแถวนี้ล่ะว่าซั้น
ครับ
ถ้าว่าเข้ามาเรือนบ่ได้มันแข็ง แข็งแรงหลายว่าซั้น แต่กี้เข้าได้
อืม แต่กี้เข้าได้
ครับ
พ่อแดงเอาอิหยังล่ะมาไว้บ้านคือเข้าบ่ได้บัด
อั่น โอ๊ย ก็บ่ได้เอาหยังดอก
ครับ
ก็ธรรมะเรานี่ล่ะ
โอ้ธรรมะนี่เนาะ
ครับ
ครับ
นั่งสมาธิ อั่น ธรรมะแหน่
โอ้นั่งสมาธินำ
ครับ
อืม
คือว่าเพิ่นว่าของมันแข็งแล้ว
ครับ
เริ่มแข็งขึ้นแล้วว่าซั้น
อืมวิชาแก่กล้าแล้ว
ครับ
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
เพิ่นว่าแข็งหลายว่าซั้น ซุมื้อนี้แข็งกว่าเก่าน้อเพิ่นว่า
ครับ
จั่งใด จั่งไปเฮ็ดได้คักแท้เพิ่นว่า ฮ้วย ผมก็นั่งสมาธิซื่อซื่อนี่แหล้วว่าซั้น
ครับ
ปู่จั่งใดว่าซั้น ปู่สิได้เข้าไปหาเพิ่นว่า
อืม
คันซั้นปู่สิไปท่าอยู่กกขามเด้อ
ครับ
บัดนี้มาได้แต่กกขามเท่านั้นเดะว่าซั้น
ครับ
ไปหม้องอื่นไปบ่ได้
โอ้
เข้าไปเรือนก็ไปบ่ได้แล้ว
ไปบ่ได้เออ
ปู่สิเอิ้นมาหาอยู่กกขาม
อืม
จั่งใดครับปู่ ปู่สิไปเอามาให้คักคักเด้อ สิขี่แพแพแดงไปเด้อ
ขี่แพแดงไปเลย
ครับ ไปกองสลาก
ขี่แพแดง โอ้ขี่ไปกองสลาก
ครับ ไปเหยียบไปเลย
เหยียบไปเลย
ให้ดังไปเลย
ให้ดังเลย
ครับ
อืม
ให้ดังไปเลยให้ดังทั่วไปเลย
ครับ
ดังทั่วประเทศ
ครับ
ดังทั่วประเทศทั่วโลกโลดนะเนาะ
ครับผม
เอฟ ซี ต่างประเทศก็มีครับกดไลค์กดแชร์เนาะ
ครับผม เพิ่นว่าจำเอาว่าซั้น จำไว้แม่นแม่นเด้อว่าซั้นอย่าลืมจักตัวเด้
ตัวไหนครับพ่อแดง
อั่น ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ครับ เลขสองตัวหกสาม
หกสาม
ครับ
ครับ
เพิ่นว่าจั่งใดก็ให้ได้หุ่มเด้อเพิ่นว่า เพิ่นอยากได้หุ่มนะครับ
อยากได้โฮม
ครับ
โอ้ย
ฝนมันตก
ฝนตก
อยากได้ร่มอยากได้บ้านเนาะครับเนาะ
ครับ
ขศาลเหรอครับเนาะ
ศาลเนาะ
ครับ
ศาลพระภูมิ
เออ
ครับครับ
ครับ
เพิ่นอยากได้นะฝนมันตก
อืม
ฝนมันตกหลายช่วงนี้เนาะครับเนาะ
ช่วงนี้ฝนตกแรง
อืม
อืมครับ
ฮอดวันที่เก้าพู้นล่ะ
ครับพายุเข้าเนาะ
จั่งสิ ครับ
เพิ่นสิบ่มีหม้องอยู่เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็เลยว่าจำเอาว่าซั้น สิให้ดังไปเลยเด้อว่า
สิให้ดังเลยงวดนี้
ครับ
อืม
ให้จำเอาคักคัก
ครับ
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ครับ กับหกสาม
หกสาม
ครับ
เพิ่นไปเอามาแต่กองสลากพุ่นบ่ครับ
ครับผม เพิ่นขี่ไปเลย ไป
ขี่หยังก่อนนะ
ขี่ผ้าแพรแดงไปเลย
ขี่ผ้าแพรแดงเป็นหนังปานหนังอินเดียเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ปานหนังเลย
ครับผม
ครับ
<chuckles> โอ้คือในหนังเลยครับ
<laughs> อู้สุดยอดเลย
เพิ่นไปเอามาให้คักคักเลยว่าซั้น
โอ้ๆๆ
ปู่ชุดแดงนี่
ครับ
ครับ
นี่ล่ะครับ เอฟ ซี เนาะปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางของพ่อแดงนี่เพิ่นก็บอกเลขแม่นครับเคยถูกสามตัวมาแล้วก็เคยแล้วมามื้อนี้เหาะไปเอาอยู่กองสลากเลย
ครับ
ครับ
สิให้ดังไปเลย
ดังทั่วประเทศทั่วโลกเลยเนาะ
ครับผม
เอากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี เพิ่นอยากได้ศาลพระภูมิก็บ่ยากหรอกคันถ้าออกตัวนี้เดี๋ยว
ครับ
เอฟ ซี กับแอดมินนี่สิสร้างให้เลย
ครับผม
เนาะครับเนาะ
ครับ
จั่งใดอีกบาดนี้ครับ
เพิ่นก็เลยว่าจำเอาว่าซั้น
จำเอาคักๆอืม
คักเด้อ อั่น ปู่ก็สิเมือเด้อว่าซั้น
บ่
บอกไว้ส่ำนี้ล่ะ สิเอาให้ดังไปเลย
ครับ ครับ
ให้ดังทั่วประเทศไปเลย
ดังระเบิดเลย
ครับ
โอเค
อั่น จับเอาคักว่าซั้น
ครับ
ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
ครับ กับเลขสองตัวสามหกสาม
หกสาม
ครับ
ครับผม
ปู่สิเมือเด้อว่าซั้น สิไปหาข้าว จี้ข้าวกอไผ่ว่าซั้น
เพิ่นสิเพิ่นลี้อยู่กับไผ
ครับ
อืม
เพราะว่าบ่มีร่มเดะ
อืมอยู่หั้นก็โพนปลวกใหญ่เนาะ
ครับ
โอ
เพิ่นก็สิไปหาต้นนำกอไผ่กอ
้
อั่น พอบ่ให้เปียกตั่ว
พอบ่ให้เปียกเนาะ
ครับ
นี่ล่ะครับฝนตกน้ำพายุเข้าก็ธรรมดา เป็นเจ้าที่เจ้าทางก็อยู่ยากล่ะเนาะ
ครับผม
ส่ำคนเรานี่ล่ะคันถ้ามันบ่มีหม้องอยู่ก็ยากฝนตกห่ำคันถ้าเถียงรั่วก็บ่มีหม้องอยู่เดะเนาะ
ครับ ครับผม
เพิ่นแฮ่งบ่มีเถียงบ่มีหยังเนาะ
ครับ
โอ้ยก็สิโตนคือกันล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ้าจั่งใดอีกไผสิถามหยังอีกบ่าวแต้มทองมีสามดาว
บ่มีหยังแล้วค่ะ
อันผีอันนั้นบ่มาบ่ครับพ่อแดงครับ หัวขาดกับผูกคอนะครับ
ผมบ่ได้
ส่วนมากเพิ่นไปนั่งเอาเนาะ
ไป
บ่
ไปนั่งเอาครับ
พ่อแดง
ส่วนมากไปนั่งเอาเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้แต่ว่ายังบ่ทันไปเนาะครับเนาะ
ไอ้ ครับ แม่น ปู่เพิ่นมา
อืมปู่เพิ่นมาหา
ปู่มาก่อน
ปู่มาก่อน
ก่อนโอ้ครับครับ
เพิ่นอยากให้ดัง
ครับครับครับ
ทั่วประเทศไปเลย
เอา
ทั่วประเทศเลย
ให้ดังเนาะครับงวดนี้เนาะ
โอ้คือลมแท้พ่อแดง
ครับ ก็ลมแรงอีหลี
ลมแรงเนาะโอ้เพิ่นเข้ามาในบ้านบ่ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ตัวเลขก็สิประมาณนี้ล่ะครับพี่น้องประจำงวดวันที่สิบหกนี่เนาะพ่อแดงเนาะ
นี่นะครับตัวเลขของพ่อแดงครับพ่อแดงผีหัวขาดครับ เอฟ ซี งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนาะครับเนาะหกแปดเนาะครับ เอฟ ซี ครับผีเจ้าที่โพ่นปวกครับมาบอกว่าสั่นขี่ผ้าแพรแดงครับ เอฟ ซี ไปเอาเลขที่กองสลากมาให้ครับงวดนี้ครับว่าสิให้จังๆเลยครับงวดนี้ว่าสั่นบ่พลาดครับ เอฟ ซี สิให้รวยทั่วประเทศเลยครับเลขของพ่อแดงเนาะครับเนาะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อครับเลขสามตัวห้าเจ็ดสองครับห้าเจ็ดสองแล้วก็สองตัวนำครับหกสามครับหกสามสุดท้ายก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยครับขอให้โชคดีมีโชคลาภกับพ่อแดงครับขอบคุณครับสวัสดีครับ